สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาตรวจสุขภาพกันที่ศูนย์การแพทย์กาญจนานะจ๊ะ แหกขี้ตาตื่นมาตั้งแต่ตี 5เลยนะ มาถึงนี่ก็6โมงกว่าแล้วนะ หลังจากที่เราผ่านเคาน์เตอร์แรกมาแล้วนะ เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เราก็จะมาวัดความดันกันตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็รับบัตรคิวตรงนี้ไปอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรวจในนี้กัน เมื่อเข้ามาได้แล้วนะ พยาบาลเขาก็จะเรียกซักประวัติกันอีกรอบหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราก็ไปเจาะเลือดกัน โอ้แต่ที่นี่เจาะเลือดทันสมัยมากเลยทุกคน มีบาร์โค้ดด้วยนะ ตอนนี้เราก็เก็บอึกับเก็บฉี่มาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้แนะนำเลยนะว่าให้เก็บมาจากบ้านนะ หรือว่าพกช้อนมาเองจะสะดวกกว่านะจ๊ะ ไอ้เหี้ยให้ช้อนโคตรสั้น <laughs> เสร็จแล้วเราก็มาเอ็กซเรย์ปอดกัน แล้วเว้ยเราเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนั้นนะเราก็เอาใบนี้ไปยื่นหน้าคลินิกตรวจสุขภาพกันนะ แล้วเราก็รอพบหมอตอนบ่ายโมงกัน ได้เวลากินข้าวแล้วหิวมานาน ผลตรวจออกมาแล้วนะ ปรากฏว่าเรามีไขมันและกรดยูริกในกระแสเลือดเกิน ยังไงเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองเนอะ ใครอยากให้เราทำคลิปพากย์เสียงเกี่ยวกับอะไรอีกก็เม้นมาใต้คลิปเลยนะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย